โอ้กระจกแตกค่ะเห็นปะ กระจกรถแตกค่ะพี่น้อง กระจกรถแตกเลยจอดไว้นี่แตก ไอ้ดินบีนนี่เหรอ
Nej, det är inte det.
ไหนไหนไหน ไหน
Jag vet inte heller vem det är.
ไหนไหนกระจกร้านอาหารก็แตกพี่น้อง กระจกร้านอาหารแตก โอ้ยโอ้ยโอ้ย
Nej, nej, det tror jag inte. Det känns som att det är här som de...
Ja.
Där och där som det har blivit mest skador. Så ligger det ju grejer
โอ้ย ขวัญเอ้ยขวัญมาพี่น้อง โอ้ยเกิดระเบิดกลางวันแสกๆค่ะ ยายดาวเลิกงานมา กำลังฟังเพลงม่วนๆแล้วก็สิเฮ็ดกับข้าวแล้วก็สิกินข้าวค่ะ เสียงดัง บุ้มบัดนึงพี่น้อง โอ้ย หัวใจยายดาวสิวายจ้ะ
Ja, det är från bak. Du ser där.
ย่า พ่อใหญ่เลาว่ามันออกมาบอกข่อยว่ามันเป็นชิ้นส่วน เอ้ย แม่ยายดาวกำลังกินข้าวกำลังสิเฮ็ดกับข้าวกินแลงพี่น้องเสียงระเบิดตุ่ม ไปเอาลงไปข้างล่างจ้ะพี่น้อง ยายดาวอยู่ในลิฟต์อยู่ค่ะ ยายดาวอยู่ในลิฟต์อยู่ ไปพี่น้องลงไปเบิ่งจ้ะ ยายดาวลงมาข้างล่างเนาะพี่น้อง สัมภาษณ์ล่ะ สัมภาษณ์พนักงานเพิ่นนะคะคนขับรถบัส ยายดาวบอกกับเพิ่นละจ้ะ หลายคนก็เข้ามาเห็น ยายดาวยืนคุยอยู่กับ เพิ่นก็เข้ามาคุยนำเพิ่นก็ถาม
Precis här ovanför.
Ja, detta.
Så förra vintern så var det
Precis.
en bomb här.
Therefore.
Och jag tänkte, vad i helvete är det nu?
Ja, vad helvete igen, ja.
Ja, jag tänkte, vad fan är det nu som händer?
Ja, ja.
Det här är ju mer än ett fel liksom.
Ja, ja. Precis.
You can come in here.
Yeah, okay, you can go first. What happened? I cannot go in room anyway. If you go out, I cannot go in. Yeah, you go look. Go, we go to
You can have here.
nine. You go in, because you have to come in anyway.
Yes, I can use this one. You can use this one to come into my house, into
Ah, <laughs> you want to take one?
apartment. I need this one to come in here.
มาจ้ะพี่น้อง หมี่กะทิแซ่บๆทั้งกับเหตุระทึกขวัญระเบิดค่ะพี่น้อง หิวแล้วจ้ามาหมี่กะทิแซ่บๆพี่น้องเอ้ย เฮ็ดหมี่กะทิเดือดบุบบุบบุบในครัว จังไดจังระเบิดดังปังโลดพี่น้องเอ้ย มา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 กินหมี่กะทิแซ่บๆจ้ะ ก่อนสิเว้ากันหมี่กะทิแซ่บๆเผ็ดๆ โอ้ยเครื่องเนาะบักพริกนี่ เดี๋ยวค่อยมาเถอะ เหตุระเบิดดังปังพี่น้องเอ้ย ยายดาวใส่แต่เสื้อในลงไป อ้อนใส่แต่กางเกงในลงไปพ่อใหญ่แล้วบอกว่าไปแม่ดาวไปแม่ว่าซั่นไปเบิ่งแม่ว่าซั่นว่า พ่อใหญ่สนับสนุนยายดาวก็ไปรถแล้ว มาจ้ะพี่น้อง เลิกงานมาเมื่อยๆเฮ็ดกับข้าวอยู่ดีๆเฮ็ดหมี่กะทิอยู่ เสียงระเบิดกระดังสนั่นหวั่นไหวโอ้ยบักนาวข่อยอยู่ไสเนาะพี่น้องเอ้ย ลืมเว้าพี่น้องฟังผักเคียงก็มีอันต้นหอม ผักชีไทยแล้วก็ สลัดคอสเนาะค่ะเนาะพี่น้องสลัดคอสยายดาวก็แบ่งมาละค่ะเอาบักนาวลงไปนิดนึง พ่อใหญ่ว่าไปแม่ดาวว่าซั่นว่า หน่อยพ่อใหญ่สนับสนุนแล้วยายดาวก็แล่นลงไปแล้วค่ะพี่น้องบาทเนี่ย เอาน้ำปลาจักหน่อยเนาะค่ะเนาะ โอ้ยต้นไม้กับเครื่อง ลูกชายซื้อมาให้จ้ะ จากคลิปที่แล้ว วันนี้ยายดาวสิกินอัน โซดาพี่น้อง ดูคน น้ำโซดาพี่น้อง เห็นปะโซดาปุ๊ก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 พี่น้อง น้ำเปล่าบ้านเข้าเจ้ากับโซดาแห้งแห้งเลยพี่น้องเอ้ย เห็นปะเดือดบุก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 อยู่ จะเอาให้เบิ่งจ้ะ เห็นปะเดือดเลยค่ะพี่น้อง เห็นปะ บางร้านอาหารก็ตัดบักนาวเป็นชิ้นลงไปจ้ะ เห็นปะพี่น้อง เดือดพัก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  วันนี้ดีฟอ ระเบิดกลางขั้น กำลังสีกับข้าวกินแซ่บๆพ้องหมดนึงพี่น้องโอ้ยเพื่อนบ้านกันแล่นลงมาหลายค่ะ กำลังสิมาถึงบ้านดีๆเสียงระเบิดตั้งเกิดขึ้น จังใดเราก็ไปติดตามเบิ่งคลิประเบิดกันนะคะพี่น้องจ้า พ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้าสวัสดีจ้า คือแซ่บแท้วะ ต้นหอมอยู่ไส ระเบิดดังอยู่ไสปะ ตายตายเป็นแบบนี้ดูๆก็บ่ได้เด้อ ต้องบอกลูกย้ายบ้านแล้ว เอ้า ยังบ่ปิดคลิปติพี่น้อง ยายดาวจมตามภาษายายดาวแล้วจ้าเมื่อกี้นี้ เอาละค่ะพี่น้อง ไปไปจ้ะ โอ้กระจกแตกค่ะเห็นปะ กระจกรถแตกค่ะพี่น้อง กระจกรถแตกเลยจอดไว้นี่แตก ไอ้ดินบีนนี่ล่ะ
Nej, det är inte det.
ไหนไหนไหน ไหน
Jag vet inte heller vem det är.
ไหนไหนกระจกร้านอาหารก็แตกพี่น้อง กระจกร้านอาหารแตก
Ingen som är skadad.
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
Nej, nej, det tror jag inte. Det känns som att det är här som de...
Ja.
Där och där som det har blivit mest skador. Så ligger det ju grejer då.
Ja, ja, den också där. ชิ้นส่วนพี่น้อง โอ้ชิ้นส่วนรถเมล์ ชิ้นส่วนรถเมล์กระเด็นมาใส่อู้ค่ะมันคนอยู่แถวนี้มันเจ็บ
De bitarna låg här.
Ja, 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 พ่อใหญ่ละว่านี่ Ja. Det är från bussen. Ja.
Det är från bak, du ser där.
Ja. พ่อใหญ่ละว่ามันออกมาบอกข่อยว่ามันเป็นชิ้นส่วนJa, ja.
Det här är ju mer än ett fel liksom.
Ja. Precis, precis.
Men att det var så. Ja.
Jag också bor uppe där, jag bor uppe där.
Det lät ju. Ja.
Där.
Ja.
Jo, det är det jag som bor uppe där. Jag tänker vad fan igen, det kommer bomber igen som jag berättade till honom, eller?
Ja. Ja.
Den har väl smält när den har varit här.
Ja, ja.
Det känns så bra att det inte var värre än det.
Ja.
Det var ingen skada.
Husen den är
Vilken våning ni bor då?
Nej.
บัดที่นี่ติ ยายดาวแล่นลงไปเบิง ไปถามให้รู้รายละเอียด เพราะว่าแถวเนี่ยมันเกิดระเบิดดูเนาะค่ะเนาะ2 ปี 3 ปีซ้อนเกิดระเบิดดูยายดาวแล่นลงไปข้างล่างล่ะพี่น้องเอ้ย ไปถามจีเฮียดนี่พี่น้อง ไปถามจีเฮียดนี่ว่ามันเกิดหยังขึ้นเพิ่นละว่ารถเมล์ยางระเบิด บาดนี้ อะไรรถเมล์กระเด็นมาใส่ กระจกรถที่จอดอยู่ค่ะแตก แล้วก็ร้านอาหารกับกระจกแตกนี่ค่ะ ตอนนี้คนขับรถเมล์ยังบ่ไปไสเพิ่นก็ถ่ายรูปอยู่ ตอนนี้หาสาเหตุได้แล้วพี่น้อง คือ รถบัส แล่นไปยางระเบิดค่ะพี่น้องพุ่นเพิ่นเอามาจอดเพิ่นเอามาจอดเลยค่ะเพิ่นเอามาจอด ซ่อมเลยพี่น้อง เห็นบ่ค่ะ สองคัน คันนี้มาช่วย แต่คันนั้นยางระเบิดค่ะพี่น้องเอ้ยหน้าบ้านยายดาว ตอนนี้เพื่อนบ้านยายดาวที่เดือดร้อนเพิ่นก็ออกมาเบิ่งสถานการณ์ค่ะนะไอ้เฮียเจ้าของร้านอาหารจีนข้างล่างค่ะอีโตนเล่า เพราะว่าเจอระเบิดอะไรก็ย่านกันนะคะเนาะ